ขอเจริญพรองค์กรใหญ่ๆทุกองค์กรในโลก องค์กรใหญ่ๆให้ความเย็นกับโลกได้มาก แต่องค์กรใหญ่ๆ ก็ขยับตัวแต่ละครั้งก็ดูเหมือนจะอุ้ยอ้ายกว่าองค์กรเล็กๆที่ปราดเปรียวคล่องแคล่ว การที่องค์กรใหญ่ ขยับเนื้อขยับตัวได้ยาก เพราะมีบริบทในการบริหารจัดการที่จะต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรามากกว่าเพราะมีมนุษย์ทำงานในองค์กรนั้นๆ แต่ก็ให้ความเย็นกับโลกทั้งองค์กรใหญ่องค์กรเล็กก็ไม่ได้ต่างกันอยู่ดีแต่ที่สำคัญการใช้สติในการบริหารองค์กร ตามหลักของพระพุทธเจ้าคือการกระจายอำนาจ กระจายอำนาจให้บริหารจัดการแต่ก็ให้เกียรติบุคคลที่เมื่อรับได้เป็นหัวหน้างานและไปบริหารจัดการก็พึงให้เกียรติในการตัดสินใจที่จะคอนโทรลงานในส่วนนั้นๆ แต่ก็ต้องมีอีกสิ่งหนึ่งที่มีอำนาจเหนือหัวหน้างานที่เมื่อกระจายอำนาจไปนั่นก็คือกฎหมายบ้านเมืองต้องไม่ผิดกฎของบริษัทต้องไม่ผิดกฎในส่วนของพระธรรมวินัยศีลธรรมก็ต้องไม่ผิด ดังนั้นถ้าหากอย่างน้อยๆสัก3กฎ ก็คือกฎขององค์กร กฎหมายบ้านเมืองและกฎของพระธรรมวินัยไม่ให้เกิดกรรมในการที่ทำสิ่งนั้นๆก็จะเป็นการดีทั้ง3ส่วนฉะนั้นจึงขอให้กำลังใจทั้งองค์กรเล็กองค์กรใหญ่ขอให้กระจายอำนาจและให้เกียรติบุคคลที่ได้รับอำนาจนั้นๆและบุคคลที่ได้รับอำนาจไปแล้วก็พึงให้เกียรติทั้ง3กฎดังที่ได้กล่าวมาจะองค์กรใหญ่องค์กรเล็กก็ให้ความร่มเย็นแก่โลกได้ไม่ต่างกันขอเจริญพรทุกองค์กรที่ให้ความเย็นกับโลก